สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิป Battle Ranger นะครับคู่นี้จัดให้ตามคำขอนะครับแล้วก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าคู่นี้จะจัดให้ดูอย่างแน่นอนนะครับชินจังประทะริมูรุนะครับอ่ะก่อนหน้านี้นะครับ Battle ระหว่างชินจังกับบอสจระเข้ใครยังไม่ได้ดูนะครับเข้ามาดูคลิปที่ช่องได้นะหรือว่าดูที่ Playlist Battle นะครับว่าผลคู่นั้นเนี่ยเป็นยังไงนะอ่ะคู่นี้นะครับจัดให้เพราะว่าริมูรุนะครับค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับบอสจระเข้มากอ่าหลายคนที่เป็น เอฟ ซี โดยตรงเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่นะปั้นนะครับเพราะชอบเป็นพิเศษอ่าและ Ranger เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับอย่างริมูรุเนี่ยผมก็มองว่าก็ยังเป็น Ranger ตัวที่เก่งอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะโดน nerf แบบเปราะบางอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยผมมองว่าก็จะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าทาง combo นะครับในลีกสูงๆเนี่ยใช้บอสจระเข้มัน combo แร่หนืดได้ไงอ่ายิ่งมาใช้ combo กับพวกเพิ่มแร่แบบนี้อีกนะครับอ่าเพิ่มแร่สามร้อยเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับมันก็เลยใช้ combo ได้ดีกว่าริมูรุนะครับอาจจะถ้าเกิดใครชอบก็ปั้น max ได้นะถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเอาวันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าชินจังประทะริมูรุนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับมาดูกันที่ status นะครับชินจังเป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะครับเอาวันนี้เป็นศึกของธาตุน้ำนะครับว่องไวนะครับจะมีหลบ skill เดิมไม่มีต้าน skill เดิมครับส่วนพลังไม่มีหลบ skill เดิมแต่มีต้าน skill เดิมนะครับอ่าพลังป้องกันเดิมจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับชินจังมีพลังโจมตีกาย max ครับล้านสี่อันนี้เยอะกว่าริมูรุนี่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะอ่าริมูรุอยู่ประมาณเจ็ดแสนนะครับพลังชีวิตนะครับชินจังมีห้าล้านหกก็ถือว่าเยอะนะอ่าแต่ว่าริมูรุเป็นสายพลังนะครับมีเจ็ดล้านสามอ่าริมูรุนี่พลังชีวิตเยอะกว่านะครับ ยืนตำแหน่งสามร้อยหกสิบนะครับเคลื่อนที่หนึ่งร้อยความเร็วในการโจมตีสูงเลยทีเดียวนะคู่นี้ก็น่าจะสู้กันแถวๆกลางสนามได้อยู่นะ cooldown Ranger เท่ากันนะครับ hyper max หกจุดห้า วินะครับ อ่าและธาตุก็ไม่ได้มีผลต่อการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ชินจังนะครับ skill หนึ่ง buff หน้าป้อมนะอ่า buff ตีแรงติด cri แล้วก็แรง cri นะครับกว้างสามร้อยจุด cooldown skill สิบวิอ่าอันนี้จะมีผลต่อภาคพื้นเนี่ยเมื่อยิงไปแล้วไม่มีอมตะป้องกันนะอันนี้คือเรียกได้ว่าสมมติน้ำไป cri ใส่ไฟเนี่ยโอ้ยทีสองทีนี้ก็หายได้อยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ว่าวันนี้เป็นธาตุน้ำเจอธาตุน้ำครับริมุรุไม่มีอมตะฉะนั้นเนี่ย skill นี้ก็ถือว่ามีผลนะครับในการช่วยทำ damage นะครับอ่าแต่ skill หลักเป็น skill สองครับ damage ทะลุนะครับแล้วก็ล้าง buff ของศัตรูอ่ามันจะล้าง buff บางอย่างของริมุรุได้ด้วยนะ skill สองกว้างถึงห้าร้อยห้าสิบจุดเลยทีเดียว cooldown skill ห้าวิด้วยนะครับปล่อยตัวก็ไว skill ก็ลึกนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะโกงนะจริงๆคู่นี้เนี่ยมี mini battle ไปแล้วนะครับซึ่งแปลกใจมากชินจังนี่ยิงริมุรุกระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะเอาวันนี้มาดูฉบับเต็มดีกว่าว่าผลจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับ เอาความสามารถ hyper เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วย อันนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะ เพราะว่าแร่มันจะมีปล่อยตัวเยอะมากพอนะครับเอาเกียร์ผมใส่เกียร์เหมือนกันเลยนะครับ คัดพลังโจมตีกายที่ สามร้อยสิบสอง เปอร์เท่ากันอ่ารองเท้าเรียวนาดนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับอ่ะภาพรวมของการใส่เกียร์นะครับ ก็จะมีหลบ skill หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เปอร์นะครับ ต้าน skill ห้าสิบ เปอร์ อ่าต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะ ฉะนั้นนะครับ battle เนี่ยเราจัดให้ตามคำขอนะ ก็ดูกันสนุกสนุกนะครับ ผลออกมานี่เป็นไงยังไม่รู้นะอ่ะมาดูกันที่ ริมูรุนะครับ เป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับ พลังโจมตีกายเจ็ดแสนสองอ่ะก็น้อยกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะ พลังชีวิตนี่เกือบเกือบเจ็ดล้านสามเลยนะครับ ถึกแน่นอนนะครับ ยืนจุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวชนใกล้จริงๆเนี่ย ก็พอได้นะอ่ะพอรับได้นะครับ จริงๆเนี่ยตัวชนใกล้ที่แบบว่ายืนห่างที่สุดเนี่ยผมให้เอาไว้จุดเก้าสิบอ่าเป็นตัวชนใกล้ได้ ถ้ามันห่างเกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะกินระยะนะ คือบางทีห่างกันไปห้าสิบจุดเนี่ยมันถือว่ามีผลอยู่เหมือนกันนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าใช้ได้ครับอ่าความเร็วในการโจมตีสูงเลยทีเดียวนะครับ cooldown Ranger เท่ากันนะอ่ะตัวนี้ใช้แร่ธาตุค่อนข้างจะ น้อยเลยทีเดียวนะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมอ่ามีการ heal เลือดครับแต่ว่าชินจังนี่ล้าง heal ไม่ได้นะอ่าเพราะว่ามันจะมี skill ล้าง heal โดยตรงครับแต่เกราะเลือดนะครับชินจังล้าง buff ได้ อ่าแล้วก็ buff นะครับจากการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะครับ อ่าถือว่าเป็น skill buff นะพวกนี้จะโดนล้างออกแน่นอนนะ damage นะครับสามสิบแปดเท่าโอ้ยหนักอยู่เหมือนกันนะ damage ทะลุแล้วก็กระเด็นนะครับเหมือนจระเข้เป๊ะเลยนะ skill กว้างสามร้อยยี่สิบจุดอ่าจระเข้นี่กว้างประมาณห้าร้อยนะอันนี้กว้างแค่สามร้อยยี่สิบจุดอ่ะก็พอได้อยู่เพราะว่า cooldown skill หกวินะครับถือว่าน้อยนะ ความสามารถ hyper นะครับตายแล้วฟื้นอันนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะกับการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือเดิมเนี่ยว่องไวจะยิงพลังเนี่ยใช้เวลานานนะเจอ skill แบบนี้นะครับเจอความสามารถแบบนี้ครับกับเจอฮิวเลือดเนี่ยผมว่ารีโบรุค่อนข้างจะได้เปรียบแต่ในคลิป mini battle โดนยิงหายนะ อ่ะการใส่เกียร์เหมือนกันนะครับภาพรวมการใส่เกียร์ก็จะเป็นหลบ skill ร้อยสามเปอร์นะครับต้าน skill แปดสิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับเอาไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ดูกันสนุกสนุกนะเออไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ โอเคมาดูกันครับว่าคู่นี้ผลจะเป็นยังไงอ่ะสำหรับคนที่แบบชื่นชอบริมูรุจริงๆอ่ะแบบเป็น เอฟ ซี เนี่ยอันนี้ก็ปั้นได้เลยนะเพราะว่าก็ถือเป็นตัวที่ยังใช้ดีอยู่นั่นแหละแต่ก็ตามที่บอกนะครับว่าอุ้ยนี่ตายแล้วฟื้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโดนแล้วหายอยู่เหมือนกันโอ้โหตายแล้วฟื้นหลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหถ้าไม่มีฟื้นนะครับ ผมว่านะครับ แพ้แน่ๆนะ ริมูรุนะครับคือผมก็รู้สึกอะคือเอาจริงๆเนี่ยไอดีสองผมไม่ได้ใช้นะริมูรุนะครับเลือกใช้จระเข้เนื่องจากว่าทาง combo ความสามารถนั่นเองนะครับ เนี่ยตายแล้วฟื้นโอ้โหแทบจะทุกตัวเลยนะครับ เอาละมาดูกันครับ ริมูรุได้เปรียบตรงที่มี heal แล้วก็ตายแล้วฟื้นนะคือฟื้นขึ้นมามีพลังชีวิตเจ็ดสิบเปอร์ครับแต่พอ heal ปุ๊บเนี่ยก็เลือดเต็มเลือดเต็มนะ อ่ะแต่ว่าจินจังไม่ไหวครับโดนดันเข้ามาครับอันนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะ แต่ก็ดูครับว่า ตายทั้งนั้นเลยนะลองคิดดูนะครับว่าถ้าเขาไม่มีตายแล้วฟื้นเนี่ย ผมว่าจินจังชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโหนี่คือขนาดมีฮิวเลือดยังแบบว่า โดนยิงเละอยู่เหมือนกันนะ อ่ะริมูรุยังใช้งานได้ดีนะครับ battle หนึ่งต่อหนึ่งนี่ถือว่าค่อนข้างจะเอื้อนะคือ skill ดูจากโกงนะครับความสามารถก็ด้วยนะ อ่ะแพ้ไปเรียบร้อยเลยครับจินจัง เออในคลิป mini battle นี่แบบว่า พอใส่เกียร์แบบจัดเต็มทั้งสองฝั่งนะต้องใช้คำว่าใส่เกียร์จัดเต็มทั้งสองฝั่งเนี่ยริมูรุไม่เหลือเลยนะครับโดนยิงแบบเละเทะเลยนะ อ่ะแต่พอมีการปรับเกียร์ มาใส่เกียร์พอๆกันเนี่ยก็ถือว่า จินจังก็โอ้ดูครับโดนยิงหายเลยนะ โอ้โห อ่ะดูกันเอาเองนะครับ ตามสภาพนะครับ คือฝ่ายริมูรุเป็นฝ่ายที่วิ่งกดเข้ามาเลยนะเนื่องจากว่าเป็นสายพลังนะครับมีความถึกค่อนข้างจะ สูงนะครับ อาจจะชินจังก็เปราะบางนะครับตาม step นะครับการใส่เกียร์ก็เลยต้องแบบว่า ต้องโหดกว่านะ อ่ะวันนี้ผลน่าจะเป็นเอกฉันท์อยู่เหมือนกันนะเนื่องจาก skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับแต่ก็ตามที่บอกนะถ้าเกิดใส่เกียร์จัดเต็มจริงๆเนี่ยชินจังเนี่ยเดือนนี้เขายิงโหดมากอ่ะยิงแบบอย่างโกงเลยนะ อ่าแต่พอปรับมาใส่เกียร์ แบบนี้นะครับก็ความเปราะบางก็จะเกิดขึ้นนะครับและ damage ก็จะไม่ได้หนักอะไรมากมายแต่ก็หนักพอนะที่จะสอยริมูรุนะครับ กระจุยกระจายได้อยู่อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยครับ ว่ายืนกันตรงนี้นะครับจะยื้อได้นานขนาดไหน อ่ะไม่น่าไหวครับ อ่ะแพ้ไปเรียบร้อยครับจินจังอ่ะเดี๋ยวสลับฝั่งดูดีกว่านะครับ สลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าชินจังจะเอาคืนได้สักหนึ่งเกมหรือเปล่านะ เออวันนี้อาจจะเห็นผลเอกฉันท์หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า skill heal เลือดครับกับความสามารถ hyper ตายและฟื้นของริมูรุเนี่ยค่อนข้างจะ เอาเปรียบอยู่เหมือนกันนะเออในการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับซึ่งเราเห็นอยู่เหมือนกันนะว่าชินจังนี่แบบว่ายิงหนักครับโอ้โหยิงหนักมากครับคือเดี๋ยวนี้ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเฮ้ยเหมือนชินจังเนี่ยจะยิงหนักเป็นพิเศษครับ แถมความดื้อด้านนะครับคือถ้าเกิดใส่เกียร์ดีๆเนี่ยเหมือนเขาก็จะ ตายยากขึ้นมานิดนึงอ่ะก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าโดยปกตินะครับสายว่องไวก็จะเปราะบางอยู่แล้วนะ ยกเว้นบางตัวนะครับที่มีค่าแฝงเนี่ย เยอะเป็นพิเศษสักนิดนึงนะครับ อ่ะชินจังเอาหน่อยเอาหน่อย เออแต่เรื่องของความสามารถ hyper อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าความสามารถ hyper นะครับเมื่อชินจังนะครับปล่อยตัวออกมา เยอะๆนะครับ อันนี้น่าจะเกินสิบวิแล้วนะความสามารถก็จะ เริ่มติดเฮ้ยชินจังบอกเอา เอาไหม โอเคอ่ะ item หมดแล้วนะครับ โอ้โหยืนกันแบบนี้ริมุรุโดนไหมเนี่ย โดนไหม เออเดือนหน้านี่ไม่รู้เลยนะครับว่าชินจังนะครับจะเป็นยังไงนะคือหนึ่งครับ skill ก่อนว่าจะยิงหนัก มากอยู่หรือเปล่านะครับอ่าสองความดื้อด้านนะก็คือค่อนข้างจะดูถึกนะครับอ่ะสุดท้ายไม่ไหวนะ เจอนะครับริมูรุนะครับทั้งฮิวเลือดแล้วก็ตายและฟื้นดูนะครับโดนยิงตายอยู่ ตลอดอยู่เหมือนกันนะ อ่ะส่วนความสามารถ hyper นะครับก็แล้วแต่ช่วงอันนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าบางรอบเนี่ยโอ้โหติดเป็นสิบเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดใช้คู่กับฮิมาวรินะครับ คือไอ้ที่หลักผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าจะลองทำดูเล่นๆไหมใช้ชินจังสองตัวนะครับแล้วก็ฮิมาวริหนึ่งตัวเนื่องจากว่าเปิดได้ชินจังสองตัวไง เออฮิมาวริมีแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะเรียบร้อยสามรอบครับน่าจะเอกฉันท์นะอ่าสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ริมูรุนะครับก็ ถ้ามีกบครบยี่สิบตัวนะแล้วแบบเฮ้ยไม่มีตัวไหนจะเลือกปั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำได้นะครับเพราะว่าเป็น ตัวถึกนะครับของธาตุน้ำสายพลังธาตุน้ำนะครับมีความถึกแน่นอนครับระวังแค่ไทกะนะครับไทกะเนี่ยแม้ว่าจะโดน nerf ไปเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังยิงหนักแล้วก็ยิงแม่นอยู่นะ อันนี้ความสามารถเริ่มติด ให้เห็นตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับโอ้โหติดยิกเลยรอบนี้ ดูกันเอาเองนะครับความสามารถเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มีผลนะครับต่อการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่าโอเค น้ำแข็งอมตะใช้กันเรียบร้อย คือผมว่า คือถ้าเกิดริมูรุไม่มีฮิวเลือดหรือตายแล้วฟื้นนะผมว่ามีเสร็จชินจังได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสังเกตเลยครับว่าเนี่ยตายแล้วฟื้นเนี่ยพรึบเลยนะครับ เออพอฟื้นขึ้นมานะครับได้ฮิวเลือดอีกก็เปรียบเสมือนเป็น Ranger โตใหม่ปล่อยมาเพิ่มอ่ะ ชินจังก็เลยรับเละเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดือนหน้ามาลุ้นกันนะครับเนี่ยอย่างรอบนี้ความสามารถติดพึบพับอยู่เหมือนกันนะ คือน่าจะโดนแบบหลายทีแล้วนะครับเนี่ยพึบอยู่ตลอดครับ ถ้าเก็บชินจังไม่ได้นะครับความสามารถก็จะ แดงเถือกนะครับแดงทั้งกระดานเลยทีเดียวคือเดือนนี้บอกเลยนะครับว่าเถื่อนมากคือเดือนหน้าอย่างน้อยเนี่ยเรื่องของแร่ธาตุ Ranger นะครับก็จะหายไปแล้วนะ buff เฉพาะเดือนครับอ่าก็น่าจะมีผลนิดนึงนะในการปล่อยตัวนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นลีกทั่วไปผมว่าไม่น่าจะมีปัญหามากนักนะ โอ้เป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะ โกงอยู่เหมือนกันนะชินจังนะครับทั้งในเรื่องของ skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับอ่ะใครขาด damage นะครับก็ผมก็ยังชี้ไปที่ชินจังนะสมมติว่าเอาสามตัวนี้นะชินจังนะครับริมูรุจระเข้อ่ะใครยังไม่ดูจระเข้กับชินจังไปดูกันได้นะครับผมจิ้มไปที่ชินจังก่อนเนื่องจากว่า damage ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper เนี่ยถ้ามีนะครับทีมด้านอื่นก็ combo ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะริมูรุนะครับก็อย่างที่บอกติดอย่างเดียวตรงที่ combo ความสามารถเนี่ยไม่ได้มีนะครับก็จะเป็น Ranger ตัวที่แบบว่าเอามา heal เลือดให้ทีมนะครับสร้างเกราะเลือดนะครับแล้วก็ตายแล้วฟื้นครับเอามายืนถือของธาตุน้ำอ่าถ้าศัตรูไม่มีธาตุไม้เนี่ยก็กินริมูรุยากครับเป็นตัวถึกอยู่นะครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีนะอ่าแต่ก็ตามที่บอกครับเจอไทกะนะครับเกลี้ยงนะยิงแป๊บเดียวนี้หายเกลี้ยงเลยกันนะอ่ะสรุปก็ตามชอบนะครับวันนี้นะครับก็ชนะเป็นเอกฉันท์นะครับสำหรับตัวริมูรุนะครับเนื่องจากว่า ฮิวเลือดนะครับกับตายและฟื้นเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะกับการ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับอ่ะสุดท้ายก็ดูกันสนุกสนุกนะอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับวันนี้ก็จัดให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับว่าริมูรุการใช้งานเป็นไงบ้างก็ตามที่เห็นเลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ